สวัสดีค่ะ พามาหดดาวเรืองจ้ะนี่ กับคุณแม่ของเฮา ปล่อยน้ำใส่ดาวเรือง เบิ่งดาวเรืองเฮา สีส้มกับสีเหลืองสลับกัน พ่อเพิ่นปลูกก็งามเลยล่ะแม่ งามอีกแบบ
จำถาดบ่ได้
เออ
ถาดบ่ได้สีส้มสีบ่ส้ม
เอาตอนแรกตอนปลูกก็สิบ่อันนั้นเบิ่งบ่ ฮะ ตอนเธอซื้อถาดมามันคนละสีอยู่เด้ล่ะ มันคนละอันนั้นอยู่
บ่จำบ่ได้ ก็ยังว่าจำบ่ได้
ปลูกสี่ข้องจ้ะ ปลูกเทื่อหน่อย ดาวเรืองเฮา จักร้อยต้นแม่ 500 ต้นอยู่บ่ 500 ต้นเด้อจ้ะนี่ สี่ข้อง น้องไอคิวเฮา น้องไอคิวก็มาคือกัน น้องไอคิวตาโป <laughs> เออ ดอกไม้ลูกดอกไม้ น้องไอคิวก็ตาโปครับผม แมงไม้บุตอด แมงไม้หยังบุตอดตาครับ ซุมชุดเก่านี่ เฮาม้างออกแล้วเด้อจ้ะนี่ เพราะว่าต้นมันเฒ่าแล้วเด้อจ้ะ มันโดนแล้ว นี่ซุมชุดใหม่กำลังออกดอกจ้า นี่ ซุมชุดใหม่กำลังออกดอก มื้อนี้สิมา แม่เพิ่นพามาหดสวน พามาหดดอกไม้จ้ะ แล้วก็มาตัดหญ้าให้งัวพร้อม พุ้นป่าหญ้าเฮา หญ้ายามนี้ก็ยาวยากยากจ้ะ เพราะว่ามันหน้าหนาว หญ้าบ่ค่อยโป่ง มันโป่งช้าเนาะจ้ะ ดาวเรืองชุดใหม่เฮาบ่เพียงฮอดหัวเข่า ตัวใดมันงามแน่ก็เพียงหัวเข่านี่ล่ะจ้ะ
ดอกไม้หน้าหนาว
ดอกไม้หน้าหนาวจ้ะ ซ้ำหญ้านี่ล่ะ มันบ่ค่อยขึ้น หน้าฮ้อนแฮงกระแดงแล้วบ่นี่แม่ อีแม่ คันแม่ลงสุดหน้าแฮงกระแดงเลยค่ะ บ่หดน้ำ
บ่หดก็แฮงกระแดง
แม่หาหยัง
หาหนอน
หนอนในดอกไม้บ่
โอ้ย
พุ้นป่าทุเรียน ป่าทุเรียนน่ะ ป่าจ้ะ ป่าเพิ่นปลูกต้นทุเรียน อันนี้ปลูกใหม่เด้จ้ะนี่ บ่ทันได้งาม เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งตอนตัดหญ้าเลยจ้ะ สิพาตัดหญ้าให้งัว
จบจบจบ
พ่อเฮาบ่ทันได้มาเนี่ยอยู่ พากันมาในไฮ่ก่อน ย่างมาหดสวนก่อน แม่งยังไม่หมุนขี้แม่ ฮะ
โอ้ย
ปล่อยให้มันไหลเลยจ้ะ น้ำเฮาปล่อยให้มันไหลลงมาเลย แม่ แม่งยังหมุนขี้ควาย ขี้งัว
โอ้ย เอาเข้าไปยังขี้ดิน
บ่ ตัดหญ้าให้วัวจ้า เบิ่งหญ้าเฮาจ้ะ บ่ยาวเด้จ้ะ เบิ่งนี่ สั้นๆ หญ้า มันบ่ยาวไวคือหน้าฝนกับหน้าร้อนเนาะจ้ะ หน้าหนาวนี่ยาวช้า สั้นๆ ก็ได้ตัดให้งัว เครื่องเฮาเป็นเครื่องไฟฟ้าเด้อจ้ะ ตัด เครื่องไฟฟ้า เสียงบ่ดังจ้ะ แล้วก็บ่ได้ใช้น้ำมัน ประหยัดน้ำมัน ผู้หญิงก็ตัดได้จ้ะ เครื่องไฟฟ้า มันบ่ได้สตาร์ทมือนะจ้ะ มันบ่ได้ใช้ดึง แฮงดึง เปิดสวิตช์แล้วก็ใช้ได้เลย ทนอยู่จ้ะ รุ่นที่ซื้อนี่ทนอยู่ ใช้มาหลายปีแล้ว บ่ยาวแล้ว หน้าหนาวมันยาวยาก ว่าต้องตัดผ่านผู้ดอก ตัดมากลับโง่กลับมา
ตัดเนาะ เขาบอกตัดถุงยาว
ไป เออ ได้ขี้กระตา ได้ขี้กระตาวะ ไม่ได้ขี้เขียววะ
อย่าไปจับกล้องแม่
อุ้มอยากลง อุ้มขึ้นมาหยังซั่น ฮะ อุ้มอยากลง อุ้มเฮ็ดหยัง โอ้ย บ่ทนไอ้ที่เนี่ยนี่
ถือมาหยังล่ะลูก บ่แม่นอยากกินนมบ่ ฮะ บ่แม่นอยากกินนมบ่ อยากกินหม่ำๆ บ่ โอ้ย อยากกินหม่ำๆ อ่ะ เอา
จ้า สิเอาไปให้คอกงัวเฮา เต็มรถจ้า บ่เต็มคักดอกพี่น้อง เพราะแต่เพิ่นบ่หิวแฮง เบิดหญ้าเอาเฟืองใส่เด้อพี่น้อง นี่ล่ะคือรถแก่หญ้าของเฮา มื้อนี้พ่อใหญ่ออกตัดหญ้าเองพี่น้อง ลูกเจ็บแอว เจ็บแขน ผู้เฒ่าสองเฒ่า พ้อกันคอกงัวเฮาเลยจ้า คอกงัวเฮาละจ้า รถกำลังถอยเข้าคอกงัวเฮาพี่น้อง เบิ่งแน่ลูกสาวหล่าออกคอกบ่เนี่ย บีเมเตอร์ออกคอกแล้วพี่น้อง นะ ไป โอ้ย หมากับพ่อหมาเด้อพี่น้อง คอกงัวเอาหมาเฝ้าจ้า ข้าวปั้นเฮาให้หยังข้าวปั้น พี่น้อง คอกงัวของเฮา บรรยากาศคอกงัวของเฮาพี่น้อง ยามมื้อแลง ว่ายามมื้อแลงพี่น้อง ยามมื้อแลง เข้าคอกงัวเลยพี่น้อง เอาหญ้าให้งัวละจ้า เบิ่งไป ไปเบิ่งลูกงัวค่ะ เฮ็ดบ่แล้วเด้พี่น้องนี่ มีแต่เสาตั้งไว้พี่น้อง อันน่ะ ยังอยู่หกเสาพี่น้อง หกเสา หนึ่งเสา สองเสา สามเสา คือหกพี่น้อง
หัวกลางเขาบ่ได้กินหญ้ากิน
<laughs> บืนออกคอกเสย ลูกสาวหล่า สาวหล่า เออ ลูกสาวกล้า เออ ตัวนี้ลูกสาวหล่าได้แม่นว่า นั่นนะ นั่นนะ ลูกสาวหล่า ตัวนี้แฮงลูกสาวหล่าแฮงเลยพี่น้อง แม่สีดำ แต่ว่าลูกสีแดงพี่น้อง อย่าลูกอย่า อย่าฟ้าวลูก อย่าฟ้าว สิได้กินอยู่ โหนะ ลูกสาวหล่า ออกมาหันนี่พี่น้อง สาวพฤศจิกา สาวกิ ชื่อสาวกฐินตัวพี่น้องนี่ พอพระตั้งชื่อกฐิน สาวกฐินนั่น ไอ้สาวมีนา โอ้ นี่สาวสายฝน นี่สายฝน มันออกยามฝนพี่น้อง ฝนตกลิ่นๆ เพิ่นออก เขาเลยตั้งชื่อสายฝน บีมพี่น้อง ผสมบีม ลูกเขาในคอก เฮ็ดหยังดอกพี่น้อง อยู่แต่กับงัวนี่ล่ะ หมูหมาเป็ดไก่พี่น้อง พ่อสิจัดการ เอาว่าหาพี่น้อง ผู้แบกหญ้า พ่อใหญ่เฮาแข็งแรงนะพี่น้อง เฮาสิ 60 ละ แต่ว่าลาวก็ยังแข็งแรงอยู่พี่น้อง เฮ็ดเวียกซ่าลูกเสย บรรยากาศในคอกเฮา คอกก็บ่ได้สวยหรูดอกพี่น้องเอ้ย งัวก็งัวถืกๆ สิขายให้เฮ็ดคอกก็คือสิบ่ได้ดอก คืองัวถืกหลาย บักเถิกของเฮา น่ะ งัว 2 ปีเด้อพี่น้อง เถิกน้อย เถิกน้อย อาโชค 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 อาโชคเอ้ย สองสาว สองสาวกับเถิกหนึ่ง โอ้ บักเถิกตอนนี้ อีแม่ก็บ่ได้มาของงัวจักเทื่อ เถิกน้อย มีแต่เถิกเลยพี่น้อง ส่วนมากสิเป็นเถิกหลาย กินหญ้า หิว วัดน้ำมือบ่ได้กินหญ้า มันหิว ว่า กินหญ้ากับเอื้อย บรรยากาศของเฮา เป็นสาวแล้วพี่น้อง อีนี่ บ่ทันสิสมอยู่ 3 ปีแล้วบ่ตาเนี่ย
บ่ฮู้คือกัน
ต้อง 3 แล้วเนาะ
บ่ถึงเด้อ 3 ปีมันก็สม
2 ปีกว่าเนาะ 2 ปีบ่ นั่นแหละเรียกก็บอกโชคเนาะ มันสิสมอยู่พี่น้อง ว่าจะให้สมกลางๆ ปี เพิ่นเต็มสารซะก่อน งัวมันบ่ค่อยเลี้ยง บ่ค่อยสมบูรณ์ไปพี่น้อง มันตัวน้อย งัวหญ้าบ่พอ งัวหลายหญ้าบ่พอ หญ้าเฮาบ่พอพี่น้อง แต่ว่าก็บ่จ่อย แต่ว่าก็บ่อ้วนพี่น้อง สาว ตัวสุดท้ายแล้วพี่น้อง ตัวสุดท้ายแล้ว คลิปนี้ยาวแล้วพี่น้อง ยายขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้เป็นกำลังใจช่องคนทำฟาร์มนำนี้เด้อจ้า เพราะเป็นกำลังใจต่อสู้ชีวิตต่อไปอีกพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามจ้า ขอบคุณค่ะ